สื่อประเทศเวียดนามเขียนวิจารณ์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยว่ากำลังพบกับความล้มเหลวกับการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกครั้งนี้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ในวันนี้เรามาฟังความรู้สึกชาวเวียดนามหลังสื่อของเวียดนามเนี่ย วิจารณ์ผลงานของนักตบวอลเลย์บอลสาวไทยของเราในครั้งนี้นะครับ เช่นสื่อเว็บเต็ดเต่าเนี่ยนะครับได้กล่าวว่าในสัปดาห์ที่สามที่ต้องเล่นในบ้านสิ่งที่น่าเศร้าคือไทยเล่นได้ไม่ดี แท็กติกแทบไม่มี ผิดพลาดมากมาย และขวัญกำลังใจก็ตกต่ำอย่างไม่น่าเชื่อ เป็นครั้งแรกที่วอลเลย์บอลเนชั่นลีกได้เห็นทีมที่ไม่มีแต้มบล็อกหรือเสิร์ฟ และสถิติย่ำแย่นี้เป็นของทีมชาติไทย ต่อหน้าแฟนวอลเลย์บอลในบ้านหลายพันคน และรวมไปถึงสื่อบองชูเยนเวียดนามนะครับ ก็กล่าวต่อไปว่า หลังจากผ่านไป สิบ นัด ไทยแพ้ แปด มี แปด แต้ม และรั้งอันดับ สิบสาม ในที่สุดวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบสาม ที่มีความหวังก็จบลงต่อหน้าผู้คนหลายพันในกรุงเทพมหานคร และหวังว่าตัวแทนจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะค้นพบปัญหาของพวกเขา และกลับมาแกร่งขึ้นในฤดูกาลต่อไป นี่ก็เป็นใจความสำคัญของบทความทั้งสองสื่อนี้นะครับ เอาล่ะเราฟังความคิดเห็นชาวเวียดนามต่อประเด็นนี้กันเลยครับ ว่าพวกเขารู้สึกกันอย่างไรบ้าง กับผลงานทัพสาววอลเลย์บอลทีมชาติไทยของเราในครั้งนี้นะครับ เช่นท่านนี้ครับมาแสดงความคิดเห็นว่านักกีฬาเอเชียลำบาก หวังว่าญี่ปุ่นจะเอาตัวรอดได้ หวังเสมอว่าวอลเลย์บอลเวียดนามจะได้สัมผัสบรรยากาศระดับโลกแบบนี้ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับ มาแสดงความคิดเห็นว่าปิยนุชในฐานะกัปตันทีมมีปัญหาด้านจิตใจ หรือผลงานย่ำแย่ เธอเล่นได้แย่มาก ในขณะที่ท่านต่อมานะครับ ก็มาแสดงความคิดเห็นว่า เห็นหลายคนวิจารณ์ไทยว่าเวียดนามดีกว่า มันน่าอายเกินไป ซึ่งท่านนี้นะครับมาตอบกลับในเม้นคนนี้ว่า พูดแบบนั้นจริงๆ อายแทนผู้ชมชาวเวียดนาม ดังนั้นให้เคารพพวกเขา และพวกเขายังคงเป็นทีมชั้นนำในภูมิภาคนี้ ในขณะที่ท่านต่อไปนะครับ ก็มาแสดงความคิดเห็นว่า หวังว่าจะกลับมาแข็งแกร่งขึ้นในปีหน้า ขออวยพรให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงขึ้น ซึ่งท่านต่อมานะครับ แสดงความคิดเห็นอีกว่า แล้วเมื่อไหร่เวียดนามจะเล่นทัวร์นาเมนต์แบบนี้ และท่านนี้ครับก็ตอบกลับว่าถ้าเขาชนะ เอฟ ไอ วี บี Challenger ในเดือนกรกฎาคมที่ฝรั่งเศส พวกเขาจะได้ไปเล่น ต่อไปครับ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าประเทศไทยต่อสู้กับระดับโลกอย่างไม่เกรงกลัว คอมเมนต์ต่อไปครับ โดยทั่วไปจะต้องมีผู้เล่นที่ตัวสูงไม่ใช่เตี้ยแบบนี้ แต่ยังไงก็ดีกว่าเวียดนามเยอะ ซึ่งท่านต่อมานะครับก็บอกว่าด้วยชื่อเสียงของหมายเลข สิบแปด และ สิบเก้า เธอสองคนเคยเล่นในสโมสรยุโรป แต่ไม่เห็นผลงานที่ดีเลย ต่อไปครับ ตอนซีเกมเจอเวียดนาม drop ลงอย่างชัดเจน ทั้งการบล็อก การตั้งรับและการรุก มองไม่เห็นจังหวะความคล่องตัวและความน่ากลัวของไทย ในขณะที่ท่านต่อไปครับมาแสดงความคิดเห็นว่า เธอยิ่งใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่เธออ่อนเกินไปในเวทีระดับนานาชาติ ต่อไปครับก็โดนบล็อกมาขนาดนั้นต่างชาติมีแต่คนสูงๆ ต่อไปครับการจะไปถึงระดับนั้นยากจริงๆกลับมาเป็นราชินีในอาเซียนต่อไปปัจจุบันก็ไม่ได้จะชนะพวกเราง่ายๆนะ ตอนนี้มีเวียดนามและอินโดในการแข่งขันระวังให้ดี ต่อไปครับประเทศไทยยังคงเป็นอันดับหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่โลกยังมีอะไรให้ต่อสู้อีกมาก ต่อไปครับวอลเลย์บอลหญิงไทยขอให้แข็งแกร่งเหมือนเดิมสู้ต่อไปเธอคือความภูมิใจที่เป็นตัวแทนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปทั่วโลกตอนนี้เวียดนามก็เดินตามรอยเธอขอให้วอลเลย์บอลหญิงไทยประสบความสำเร็จ ต่อไปครับแต่พวกเธอก็ยังแกร่งที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าเวียดนามพยายามที่จะแทนที่ไทยแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ซึ่งท่านต่อมานะครับก็บอกว่าไม่มีอะไรต้องเสียใจมันเป็นแค่เกมล้มและลุกต้องแข็งแกร่งขึ้นและเด็ดขาดมากขึ้น นั่นคือความจริงและแสงสว่างของวันพรุ่งนี้ฉันรักทีมวอลเลย์บอลหญิงของคุณรักทีมวอลเลย์บอลหญิงของเวียดนามสู้ต่อไป ซึ่งท่านต่อมาครับมาตอบกลับในเม้นตรงนี้ว่าเห็นสาวไทยเล่นมีทั้งสปิริตเสน่ห์ยังรักทีมหญิงไทยเหมือนเดิม ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปครับเป็นเรื่องที่ดีและไม่ใช่ทุกคนที่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันนี้ได้ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็บอกว่า gameplay เก่าเกินไปความสูงจำกัดจึงถูกบล็อกอย่างไร้ความปราณี ต่อไปครับเมื่อเทียบกับระดับโลกแล้วไทยต้องพยายามให้หนักขึ้น คอมเมนต์ต่อไปครับราชินีอาเซียนยังไปไม่ถึงระดับโลก ซึ่งท่านต่อมานะครับมาแสดงความคิดเห็นต่อไปว่าการป้องกันของไทยดีแต่เมื่อเจอยีราฟสูงๆคุณจะผ่านด่านตะวันตกไปได้อย่างไร ต่อไปครับแม้จะไม่มีความสำเร็จแต่ดูการเล่นหญิงไทยยังคงดีและมีระดับเมื่อเทียบกับทีมอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไปทะเลคุณต้องเจอคลื่นลูกใหญ่ดังนั้นคุณจึงสามารถฝึกฝนบังคับเรือได้ ขอให้สาวไทยโชคดีในทัวร์นาเมนต์ต่อไป ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปครับมาคอมเมนต์ว่านั่นคือทั้งหมดที่ทีมไทยเป็นอย่างแย่เมื่อเทียบกับรุ่นพี่ของพวกเธอ ต่อไปครับ นั่นเป็นเพียงวิธีที่มันเป็นมีแต่ภาพลวงตาของพลังความแข็งแกร่งก่อนในสัปดาห์ที่หนึ่งฉันพูดว่าเตรียมแพ้ทุกนัดเมื่อคุณกลับมาเล่นในบ้าน ซึ่งท่านต่อมาครับก็บอกว่าไทยแพ้ในระดับโลกแต่ในเอเชียระดับยังแกร่งอยู่และนับภาษาอะไรกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งท่านต่อมาครับกล่าวต่อไปว่า ปัญหาที่มีมาอย่างยาวนานของไทยคือความสูงอย่างสู้ยากหากปีต่อๆไปความสูงเฉลี่ยของไทยสูงขึ้นอีกไม่กี่เซนและมีโอกาสแรงกิ้งลดลง ซึ่งท่านต่อมานะครับก็บอกว่าเวียดนามยังห่างไกลจากทีมแกร่งระดับโลกอย่างไทยเวียดนามอยู่อันดับ สี่สิบเก้า ไทยอยู่อันดับ สิบห้า ถ้าเวียดนามชนะฝรั่งเศสรอบนี้ในปี สองพันยี่สิบสี่ จะได้เข้าร่วมทัวร์นาเมนต์เดียวกับไทยในครั้งนี้และมันยากเกินไปเมื่อเวียดนามพบกับทีมที่แกร่งกว่าเรามาก ต่อไปครับ น่าเศร้าที่ไทยและจีนแพ้ติดต่อกัน ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่า ไม่ว่าไทยจะไม่ชนะการแข่งขันใดๆ แต่เมื่อชมการแข่งขันของไทยทำได้ดีมาก แต่ละแมตช์ผู้เล่นมีความสูงจำกัด ดังนั้นจึงง่ายที่จะถูกกั้นด้วยการบล็อก และตัวสูงแบบยุโรป ซึ่งท่านต่อมานะครับก็บอกว่าพวกเขามีความกล้าหาญและประสบการณ์มากกว่าเวียดนาม ถ้าเวียดนามเข้าร่วมรายการนี้จะแกร่งกว่าไทยแน่นอน เพราะนักกีฬาเวียดนามมีความสูงที่ดีขึ้น คอมเมนต์ต่อไปครับ แผนไทยล้าสมัยแล้ว ในขณะที่ท่านต่อมานะครับแสดงความคิดเห็นว่า ระดับของเวียดนามยังไม่เท่าพวกเขาเลย แล้วยังมาหัวเราะเยาะอีก อยู่ระดับเดียวกันค่อยคุยกัน และท่านนี้ครับเข้ามาตอบกลับว่า จริงอยู่ว่าเวียดนามไม่ได้อยู่ระดับเดียวกับไทย และไม่สามารถเทียบกันได้ และไปที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ โดยชาวเวียดนามท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า สงสัยทำไมวอลเลย์บอลชายญี่ปุ่นตัวเตี้ยกว่าทีมอื่น แต่ทำไมยังแกร่ง ครับนี่ก็เป็นคอมเมนต์ชาวเวียดนามต่อประเด็นดังกล่าวนะครับ ท่านรู้สึกกันอย่างไรบ้างต่อผลการแข่งขันของทัพนักตบสาวไทยของเราในวอลเลย์บอลเนชั่นลีกในครั้งนี้นะครับ สามารถมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปกันได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ